สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ลุงกันก็จะมาทำคลิปตรวจสอบ ระบบน้ำหล่อเย็นรถโตโยต้าวีโก้ปี สองพันสิบ นะครับ ตอนที่ลุงกันเปลี่ยน น้ำหล่อเย็นเปลี่ยนอยู่ที่ตอน สามแสน กิโลเมตร ตอนนี้วิ่งมาแล้ว หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ลุงกันก็จะมาตรวจสอบเพิ่มเติมตรวจสอบซ้ำอีกทีว่าน้ำได้หายไปจากระบบ เท่าไหร่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าน้ำหายเท่าไหร่ จากการตรวจสอบนะครับ พบว่าน้ำหายไป เยอะพอสมควรนะครับดู ครับน้ำอยู่ ต่ำกว่าขีดล่างนิดนึงนะครับดู น้ำหายไปเยอะเลยเดี๋ยว เดี๋ยวลุงการจะเปิดแล้วก็เติมนะครับ แต่น้ำยังไม่หมดนะครับ แต่น้ำ น้ำหายไปพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเปิดเติมกันนะครับ เวลาซื้อน้ำยาหล่อเย็นของโตโยต้าก็นี่นะครับ ขนาด สามจุดเจ็ดแปดห้า ลิตรนะครับ เป็นน้ำยาที่ผสมพร้อมเติมนะครับ เราไม่ต้องมาผสมอีกนะครับ ลุงการก็จะ เปิดแล้วก็เทใส่แก้วนะครับ เดี๋ยวลองเติม ลองเติมไปสักครึ่งแก้วก่อนนะครับ ดูว่า มันจะขึ้นมาเท่าไหร่ ก่อนเติมเดี๋ยว ก่อนที่เราจะเปิดตัวฝาถังสำรองน้ำ เดี๋ยวสังเกตดูก่อนว่ามันมี การเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่านะครับ ก่อนที่เราจะเปิด มันจะมีแรงดัน ตกค้างอยู่ในระบบ หรือเปล่ามาฟังเสียงกัน มีครับมีนิดหน่อยนะครับ มีแรงดันนิดหน่อย แต่ว่าระบบมันดีนะครับไม่มี ระบบ ไม่รั่วไหล ต้องมีระบบตกค้างนะครับ มีแรงดันตกค้าง แต่ถ้าไม่มีแรงดันเลยอาจจะ มีความ น้ำอาจจะมี บกพร่องนะครับระบบน้ำบกพร่องนะครับ มีการเติมนะครับก็คือเติมจาก ขีดล่างสุดเลยให้ถึงขีด F นะครับเพื่อที่จะ ใช้ตรวจสอบว่าน้ำมันหายไปไหนนะครับ ตรวจตรวจสอบความบกพร่องเพราะว่ารถยิ่งเก่าก็ยิ่งตรวจสอบบ่อยนะครับ ถ้าน้ำมันต่ำกว่าขีด F แสดงว่ารถมันเริ่มกินน้ำนะครับว่ารถ อายุมากกว่าสิบปีแล้วอันนี้เป็นเทคนิควิธีการตรวจสอบ ความบกพร่องของรถนะครับจากระบบน้ำนะครับถ้าระบบน้ำมันเริ่มหายแสดงว่า แสดงว่ารถเราเริ่มมีปัญหานะครับเริ่มมาเสื่อมสภาพนะครับตามกาลเวลานะครับ เจ้าของรถจะได้ ดูแลปกป้องไม่ให้เครื่องยนต์พังเสียหายนะครับได้อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่เราจะต้อง ตรวจสอบประจำในส่วนของรถเก่านะครับ เพื่อจะให้ไม่ให้มันพังกลางทางนะครับ นี่วิธีการเติมก็เติมให้ถึงขีด F นะครับ ลุงกัญจะเติม ไปที่ขีด F ก็พอนะครับ แล้ววันต่อมาเราก็จะมาตรวจสอบว่ามันลดจาก F ไปเท่าไหร่ ลุงกัญเติมมาครึ่งแก้วถึงขีด F พอดีนะครับ ขีด F พอดี แปลว่าน้ำรถมันกินน้ำไปครึ่งแก้วนะ ประมาณนี้นะครับของแก้วอเมซอนเนี่ย นี่ครับถึงขีด F แล้วครับต่อไปเราก็ขับไปเรื่อยๆนะครับอีกสักหมื่นโลแล้วก็มาเช็คอีกทีนึงว่าน้ำมันหายไปไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งวิธีการตรวจสอบ ความบกพร่องของรถนะครับ เกี่ยวกับระบบน้ำนะครับ อีกขี่ไปอีกสักประมาณสักหมื่นโลแล้วมาตรวจอีกทีนึงว่า น้ำหายไปเท่าไหร่นะครับเราก็มาเติมแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลุงกัญนำมาฝาก เท่านี้นะครับโชคดีมีตังใช้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ